สวัสดีจ้า แลงนี้ขอเสนอเมนูอ๋อมเครื่องในไก่จ้า อันนี้ก็คือพริกแกงที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะก็มีพริกกับตะไคร้แล้วก็หอมแดงจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามด้วยแป้งนัวพี่น้อง เกลือจักหน่อยจ้า จากนั้นใส่ลูกโดดลงไปพี่น้องเป็นบักพริกอ่อนจ้าบ่เผ็ด เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับอ่าอ๋อมเครื่องในไก่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็คั่วไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนจ้าคั่วจนสุกเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่าคนแรงจ้าย้านตับเละเนาะพี่น้อง ย้านตับแตกตับเละพี่น้องคอยคนไปเรื่อยๆรวนจนสุกพี่น้องเติมน้ำไปเลยจ้า แล้วแต่ผู้มักจ้าผู้ใดมักจ้ำก็ใส่ออเจาะ ผู้ใดมักซดแหน่ก็ใส่หลายแหน่จ้าส่วนเจ้าของมักซดเด้อจ้าเด้อ จากนั้นก็ตามด้วยใบบักกูดสีกลงไปจ้าพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อย โอ้ยหอมกลิ่นใบบักกูดแล้วจ้าพี่น้อง ตามด้วยบักเขือพี่น้องจ้าใส่อ่อมเครื่องในไก่ใส่บักเขือจ้าพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อยจ้า พอน้ำเดือดดีแล้วกะว่าบักเขือสุกก็ปิดฝาไว้จักหน่อยจ้า เปิดออกมาละพี่น้องเดือดดีแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้าพี่น้อง ถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวได้จ้า แต่อันนี้หาซื้อบ่ได้เด้อจ้าเด้อกะทันหันแรงได้แต่ต้นหอมจ้าพี่น้องกับบักเขือจ้า และก็ผักที่เก็บตามรั้วข้างบ้านจ้าผักกาดตงกับผักหวานบ้านเนาะพี่น้องใส่ลงไปจ้า บีบบีบลงให้น้ำท่วมจักหน่อยล่ะพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่ให้ผักเฮาแหลเฮาดำเนาะจ้าให้มันเขียวอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง กลิ่นก็หอมแล้วจ้าชิมรสชาติตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักรสใดก็กินรสนั้นล่ะจ้าผู้ใดบ่นัวก็ใส่นัวนัวลงไปจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักนัวเนาะส่วนเราก็มักนัวอยู่เด้อจ้าเด้อเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยกลิ่นหอมแล้วจ้า